เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy F สิบสอง และ Samsung Galaxy F สิบสอง S วันที่ ห้า เมษายนนี้ ให้จอมีค่า รีเฟรชเรท เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตจัดเต็ม หกพัน มิลลิแอมป์ เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy F สิบสอง และ Samsung Galaxy F สิบสอง S วันที่ ห้า เมษายนนี้ ให้จอมีค่า รีเฟรชเรท เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตจัดเต็ม หกพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดีย ก็ได้ประกาศเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ในตระกูล F Series อีก สอง รุ่นคือ Samsung Galaxy F สิบสอง และ Samsung Galaxy F สิบสอง S ในวันที่ ห้า เมษายนนี้ครับ และยังได้เผยทีเซอร์ฟีเจอร์เด่นออกมาแล้วครับ โดย Samsung Galaxy F สิบสอง จะให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์ ให้หน้าจอที่มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ บนดีไซน์จอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอแบบ Infinity V Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Exynos แปดห้าศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ ISOCELL จี เอ็ม ทู ส่วนรุ่น Samsung Galaxy F สิบสอง S ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก มีหน้าจอ Infinity V Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ เอช ดี พลัส ให้แบตเตอรี่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สี่ห้าศูนย์ ครับ เอาละครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F สิบสอง และ Samsung Galaxy F สิบสอง S จะเปิดราคาที่เท่าไหร่ และจะเข้าไทยเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ